รู้มั่งใครเป็นใครฮะ ส่งให้ชัวร์ ไม่ยึดแน่โอ้ยใหญ่เว้ย
ไซส์ประมาณสามสี่โล
ป๊อกสี่โลได้ไหม
สี่ได้
ขอจับหน่อย ขอจับหน่อย ชี้ชี้
พอพอ
ชี้ ปิวตามมาเลยมึงมามา ยกขึ้นมา
โอ้
ยกขึ้นมา
โอ้เผากู
โหดนั่น จำมันอีกทีดิ ดูที่นี่กินปลาแต่ง จะกินไหมเนี่ย ปลาเนี่ย ปลาแต่ง
ปล่อยไปยาวเนี่ยส่งยาวเลยเอาตรงนี้ เอาให้ชัวร์
ส่งให้ชัวร์ ไม่ยึดแน่
โดป่วนหน้าดิน
ปวดเหนือ
เจอ แม้มันขึ้นอยู่วนอยู่มันต้องโดน นี่นี่นี่หยุดกลืนหยุดกลืน ไหลทีไหลไหลตึงถึงเลยไม่ต้องขอไหลตึงถึงแล้ววัดเลย
โหดนั่น โอ้โหคนมันโหดโอ้โหใหญ่ไว้ตัวนี้
โอ้โหไม่ไหวเลยอะ
จำมันอีกทีดิ
ไปแล้ว ขึ้นน้ำแล้ว มาแล้วมือสวิงกูมาพอดีเลย แต่ตอนนั้นเขาดังได้
ดังได้ งัดมันเข้ามา มือวิ่งมือวิ่งมาพอดีเลยวะ
มือวิ่งมือวิ่งมาหน่อยดิ
รู้เวลาจริง
โต้มือวิ่งมารู้เวลาว่ะ เนี่ยตัวเนี้ยมีมีโอกาสคืนผสมยาวเลย กินปลาตะเพียนแต่งนี่
อื้อหือ
วนอยู่นั่นหน้าดินอ่ะเนี่ย
กวนอยู่นั่น
โดนจนได้ นี่สายจีแม็กกี่ปอนด์นะ
โอ้โหดึงลงน้ำอีก
สายจีแม็กยี่สิบปอนด์หน่อย
เฮ้ย ยี่สิบปอนด์ สายจีแม็กยี่สิบปอนด์
สิบปอนด์
นี่เหนียว
วัดไหนนู่น
มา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  ยกขึ้นมา
โอ้
ยกขึ้นมา
โอ้เผาเกลือเอ้า มาถึงมึงก็จะอาบน้ำเลยเนาะ โอ้ โลโลสองโล เนี่ยติดปลายปากทุกตัวเลยไม่เกินทุกตัวเลยนะ
สักสองโล อืม
โอ้โห
สุดยอด
อ่าอดปั๊บ
รู้จริง ไงมันเจี๊ยบกวนดีนัก รู้มั่งใครเป็นใครฮะ กวนนะ
มือแล้วกัน
ส่งเยอะๆไม่ยึดแน่นะนะ น่าจะอยู่แล้วแหละ
เอาเลยงั้นนะ
ขอจับหน่อย ขอจับหน่อย ชี้ชี้
พอพอพอ
ชี้ ปิวตามมาเลยมึง ดูด้วยเอ็นไหลอะ โหดโหดอะ จริงๆแม็กมันเหนียวนะดูดิ
โอ้ สายเหนียวสับกระจายเลย ไซส์ไซส์ไซส์เผาแน่นะ
มันจะใหญ่ว่ะตัวเนี้ย
โอ้ คนก็จะคนก็กำลังอาบน้ำเสร็จน้ำหนาวเลย เอ้ย หนาวจริง คนก็กำลังอาบน้ำเสร็จน้ำหนาว
ขึ้นมา โอ้โห
ไปเลยมา อยู่แล้วเนี้ย
อยู่แล้วไส้ดี
ไซส์น่าจะ
หนักหนัก
ไปกิน ได้
ยังไม่ลอยเลยชน้
โอ โหไซส์เขียววะ
โอ้ใหญ่เว้ย
เขียวฟรีแล้ววะ เฮ้ยมันติดขอบปากอยู่เลยไม่ทันคืนเลยมั้ง มันแบบวิ่งขนาดนั้นเนาะ
ขับวิ่งยังไม่ลอยเลยด้วย
โอ้โห
โอ้โหใหญ่เว้ย
ไซส์ ไซส์ประมาณสามสี่โล
ปอกสี่โลได้ไหม
สี่ได้ ป๊อกสามสี่โล
ไอ้ปอกไอ้ปอกไอ้ปอก
โอ้ย สามสี่โลยุงติดขอบปากอยู่เลย
ปวดแขนเลยวะ
ดูมันติดประสบการณ์มันเยอะ
อือหือ
ไซส์เผาเกลืออีกแล้ว โอ้โหเขียวปี เดี๋ยว โดนจนได้กวนนั่น
ยังไม่รู้สักมั่ง กวนดินนักพวกมึงฮะ
ไซส์เนี้ยเยอะมีตรงไหนด้วย
อืมไซนี่เยอะ โหหนักเว้ย จะโดนเผา สด จัดไป วันนี้นัก หวานเจี๊ยบเลยทีเนี้ย
โอ้จีหัวหมูอีกแล้วเลื้อยด้วยตัวเนี้ย ผมเหยียบปุ๊บเลยว่ะ โดนนี้ว่าตัวเนี้ย
ปลาชะโดเผาสด ริมอ่าง สดกว่านี้ก็ เอามากินในน้ำครับบรรยากาศยามเย็น หวานเจี๊ยบ ชะโดเผา